อ่าสวัสดีจ้าน้องๆทุกคน เข้ามาเรียนกฎหมายกัน วันนี้เราเรียนกฎหมายกันนะ ใครเข้ามาแล้วก็พิมพ์ชื่อเล่นแล้วก็จังหวัดทักสวัสดีพี่แป้งเข้ามา พิมพ์คำว่ามาครับมาค่าด้วย พิมพ์คำว่ามาครับมาค่าเข้ามาด้วย จะได้รู้ว่าดูตอน Live สด <laughs> อ่า บุ๋มสวัสดีจ้า ใครเข้ามาแล้วพิมพ์ชื่อเล่นแล้วก็จังหวัดทักสวัสดีพี่แป้งเลย แชร์ด้วยนะ แชร์ด้วยนะ วันนี้ อ่าซันน่า มา นะบุ๋มบอกมาค่ะ <laughs> เมื่อวานนี้งานก็ผ่านไปด้วยดีจ้ะบุ๋มราบรื่น นะ ทั้งลูกสาวลูกชาย มีคนสนใจ มีคนมาทักมาคุย โดยเฉพาะลูกสาว เขาเขียนนิยายขายอยู่ในกลุ่มอยู่แล้ว ขายในเว็บไซต์อยู่แล้ว อ่า ไม่ไม่เชิงขายหรอก ให้อ่านฟรี แล้วก็มีบางตอนที่จ่ายเงินห้าบาทสามบาทนี่แหละ ของเขา มีคนมาถามหา อ่า มีคนมาถามหานักเขียน เป็นไงล่ะความปลื้มของนักเขียนเนาะ กันหวัดดีจ้ะ ความปลื้มของนักเขียนก็คือมีคนมาถามหาเราเนาะ ปลื้มใจแทนลูกสาวเหมือนกัน อ่า ลูกชายก็มีคนเข้ามาสอบถามเยอะแยะเรื่องเกมเขา อ่ะ มา เราก็มาเข้าเรื่องของเรา เพราะแสวงหามิใช่เพราะรอคอย เพราะเชี่ยวชาญไม่ใช่เพราะโอกาส เพราะสามารถมิใช่เพราะโชคช่วย ดังนั้นแล้ว ลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะตน อ่า อ่า บุ๋มบอกยินดีด้วยจ้ะ แม่เนี่ยปลื้ม นึกคิดว่าจะนอนไม่หลับแหละเมื่อคืนเนี่ย ตื่นขึ้นมายังตื่นเต้นอยู่เลยเนี่ย <laughs> เราอยากเป็นอะไรในวันข้างหน้า มันต้องเกิดจากการกระทำของเราในวันนี้ ในวันนี้ไม่ใช่ว่าวันข้างหน้าต้องการเป็นอะไร แล้วค่อยทำนะ ทุกการกระทำผลการกระทำของเราในภายภาคหน้า เกิดจากการกระทำของเราในวันนี้ อ้าว แนนบัดดีจ้า วันนี้พี่แป้งจะสอนเราเรื่องกฎหมาย เนี่ยจะสรุปกฎหมายกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี พศ สองพันห้ ห้าร้อยสี่สิบหก แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สองพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองอ่ะ วันนี้จะอธิบายคำว่าแก้ไขเพิ่มเติม จะอธิบายอ่านาเดียบดีจ้ะจะอธิบายแก้ไขเพิ่มเติมกับยกเลิก หลายๆคนถามเข้ามา ตกลงหนูจะสอบเนี่ยหนูจะควรอ่านฉบับไหนดี หนูควรอ่านฉบับเดิมหรือฉบับแก้ไขเพิ่มเติมดีอ่ะเราต้องเข้าใจคำว่าแก้ไขเพิ่มเติมกับยกเลิกก่อน สอนตรงนี้ก่อน ยกเลิก แก้ไข เพิ่มเติม อ่ะแก้ไขเพิ่มเติมให้เราเข้าใจก่อน ตรงนี้เขาบอกว่าแก้ไขเพิ่มเติม แก้ไขเพิ่มเติมนั่นคือไม่ได้ยกเลิก เขาจะแก้ไขบางจุด แก้ไขบางจุดเพิ่มเติม บางเรื่อง เพิ่มเติมบางเรื่องบางจุด บางคือไม่ทั้งหมดไม่ทั้งหมด การแก้ไขกฎหมายณตอนนั้นอาจจะแก้ไขแค่มาตราเดียว แก้ไขมาตราเดียวเหมือนกับอ่าของ อ่า กฎหมายของอบตอบจเอ้ยอบตอบจอะไรพวกนั้นน่ะที่เกี่ยวกับปี ปีการอ่าดำรงตำแหน่ง ของผู้บริหารใช่ไหมแก้ไขแค่มาตราเดียวก็ได้ ดังนั้นการที่เราอ่านกฎหมายอยู่แล้ว ถ้าเขามีคำว่าแก้ไขและก็มีคำว่าเพิ่มเติม ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องกังวลให้คุณเข้าไปดู ให้คุณเข้าไปดูว่าเขาแก้ไขตรงไหน เขาเพิ่มเติมตรงไหน แล้วอันเดิมที่เราอ่านไปอ่ะมันว่ายังไง เราเอาข้อมูลอันเดิมออกเอาข้อมูลใหม่ที่เขาแก้ไขเข้าไป เข้าไปนี่คือคำว่าแก้ไขเพิ่มเติมอ่ะแล้วมีคำถามต่อไปอีกว่า เขาจะถาม ตัวใหม่หรือตัวแก้ไขเพิ่มเติม ตามความเป็นจริงแล้วเขาจะแก้เขาจะต้องถามเราตัวใหม่เราต้องตอบตัวใหม่อ่าอย่างสมมุติว่าอ่าสมมุติให้แบบว่าเห็นภาพชัดเจนเนาะ อายุ อายุ อายุจากห้าสิบปี แก้ไขเพิ่มเติมเป็น แก้ไขเป็น สี่สิบห้าปีอ่ะสี่สิบห้าปีไม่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 ไประบุตัวไหนแต่ยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆ ถ้ากฎหมายฉบับนั้นบอกว่าคุณสมบัติต้องอายุห้าสิบปีแล้วพอเขาแก้ไขเพิ่มเติมเขาแก้ไขเป็นสี่สิบห้าปี คำตอบที่ถูกต้องคำตอบที่เราจะตอบต้องเป็นตัวที่แก้ไขเพิ่มเติมก็คือสี่สิบห้าปี ดังนั้นถ้ากฎหมายบอกว่าแก้ไขเพิ่มเติมเราไปดูว่าเขาแก้จุดไหนอ่ะถ้าเขาแก้จุดนี้ เขาแก้จุดอายุ จาก จากห้าสิบปีมาเป็นสี่สิบห้าปี เราก็แก้ เราก็แก้จุดนั้นเลย ห้าสิบปีไม่เอาละความทรงจำห้าสิบปีออกไปให้ใช้สี่สิบห้าปีอันนี้คือความหมายของคำว่าแก้ไขเพิ่มเติม แก้ไขเพิ่มเติมแล้วเพิ่มเติม เขาอาจจะเพิ่มข้อมูลเข้าไปอ่ะอย่างสมมุติว่าในมาตรานั้นอ่ะ มาตราเอามาตราเจ็ดแล้วกันมีเรื่องอะไรไว้อย่างเงี้ยแล้วเขาเพิ่มเติมเขาอาจจะเพิ่มเติมเป็นมาตรา เจ็ดทับหนึ่ง คือเพิ่มเติมเข้ามา เจ็ดทับหนึ่งเพิ่มเติมเข้ามาเพิ่มเติมว่ายังไงล่ะ เราก็ไปดูว่าเขาเพิ่มเติมว่ายังไง เพิ่มเติมว่ายังไงแล้วจุดแบบเนี้ยถ้ากฎหมายช่วงระหว่างเรากำลังอ่านหนังสือสอบช่วงเราจะสอบแล้วมีการเปลี่ยนแปลงกฎหมาย ให้รีบเข้าดูเลย เขาจะชอบออกข้อสอบคือเขาจะได้รู้ว่าเออเราตามข่าวอยู่ไหมเรารู้ไหมว่ากฎหมายมันได้แก้ไขเพิ่มเติมแล้ว แล้วถ้ามันบอกว่าแก้ไขแล้ว ตัวนี้จะใช้ไม่ได้ห้าสิบปีเนี่ยจะใช้ไม่ได้ จะใช้ได้เป็นสี่สิบห้าปีเพราะเขาแก้เป็นสี่สิบห้าปีแล้ว อันนี้พี่แป้งอธิบายนะเพราะหลายคนเลย พี่ ตกลงกฎหมายเนี่ยหนูจะใช้ตัวเดิมหรือหนูจะใช้แก้ไขเพิ่มเติมคำตอบก็คือมันแก้ไขตรงไหนมันเพิ่มเติมตรงไหนให้เอาตรงนั้นตัวที่แก้ไขใหม่แล้วตัวที่เพิ่มเติมเข้ามา อย่าไปเอาตัวเดิม เห็นชัดก็คือถ้าเทียบชัดๆก็คือถ้ากำหนดตอนแรกอายุห้าสิบ แล้วแก้ไขเป็นอายุสี่สิบห้าให้ใช้อายุสี่สิบห้า สี่สิบห้าแล้วทีเนี้ย เวลาออกข้อสอบเขาจะออกแบบเดิมหรือแบบใหม่เขาจะออกตัวแก้ไขหรือว่าตัวใหม่เขาก็ต้องออกตัวใหม่ถูกไหมแล้วข้อสอบจะเป็นแบบนี้มาเกือบทุกหน่วยงานเลย ถ้ามันมีการแก้ไขปรับปรุงปุ๊บ ยิ่งในปีใหม่ๆปีแรกๆที่มีการแก้ไขปรับปรุงเนี่ยเขาจะถามเลย ว่าแก้ไขเรื่องอะไรแก้ไขพศไหนเขาจะถามเลยแล้วการถ้าได้แก้ไขปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นเรื่องสำคัญ ที่มันได้แก้ไข ดังนั้นเราอ่านหนังสือมา เราอ่านกฎหมายมาเราไม่ต้องไปห่วงเราไม่ต้องกังวลว่าเอ๊ะถ้ามันแก้ไขเพิ่มเติมแล้วที่ฉันอ่านไปทั้งหมดฉันต้องโละทิ้งไหมไม่ต้องโละทิ้ง ถ้าบอกแก้ไขเพิ่มเติมให้ไปดูว่ามันแก้จุดไหน มันเติมจุดไหนแค่นั้นเอาปิ้นตัวใหม่มาเทียบกับตัวเก่ามาเทียบกับตัวเก่าแล้วให้ยึด ตัวที่เขาแก้แล้ว ตัวที่เขาเพิ่มแล้วด้วยอ่ะถ้าเพิ่มเนี่ยไม่มีไม่มีปัญหาก็อ่านเพิ่มเข้าไปมาตราเจ็ดก็ยังใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ แล้วเขาเพิ่มอะไรเข้าไปล่ะ ใช่ไหมก็อ่านเพิ่มเข้าไปไม่ต้องทำอะไรแต่ถ้าบอกแก้ไขถ้าแก้จากห้าสิบเป็นสี่สิบห้า ให้ใช้สี่สิบห้าเนี่ยแบบนี้คือแก้ไขคือแก้ไขโอเคไหมดังนั้นเวลาเราอ่านกฎหมายที่จะสอบ ก่อนที่เราจะสอบหรือใกล้วันสอบเนี่ยพยายาม search หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต ในอินเทอร์เน็ตพยายาม search หาข้อมูลสมมติว่าเราอ่านอยู่กี่ฉบับ สามสี่หกฉบับอ่ะเราอ่านอยู่หกฉบับก็เอาหกฉบับนั่นแหละเข้าไป search ใน Google เลยแล้วก็เติมท้ายคำว่าแก้ไขเพิ่มเติม ดูซิว่ามันมีแก้ไขเพิ่มเติมไหมเพราะหนังสือที่เราถืออยู่ การผลิตหนังสือกว่าจะพิมพ์ออกมาถึงเรา หรือเราถืออยู่แล้วเขาพิมพ์ออกมาแล้ว แล้วมันเกิดเพิ่งเปลี่ยน เพิ่งเปลี่ยนพรบในหนังสือนั้นก็จะไม่มีการเปลี่ยนเราจะไม่รู้ว่ามันเปลี่ยน ถูกไหมเราจะไม่รู้ว่ามันเปลี่ยน แต่อย่างของพี่แป้งเนี่ยหนังสือของพี่แป้งนี่พี่แป้งขายหนังสือของท้องถิ่นแล้วก็ของกพที่เป็นกฎหมาย ท้ายเล่ม ท้ายเล่มมันจะมี คิว อาร์ code ท้ายเล่มนะจะมี คิว อาร์ code R code กฎหมายฉบับเต็ม จะมี คิว อาร์ code กฎหมายฉบับเต็มดังนั้นถ้าใครอ่านหนังสือของ The First Tutor อยู่แล้วใกล้วันสอบ ใกล้วันสอบคุณเข้าไปที่ลิงก์นี้เลย เข้าไปที่ลิงก์นี้เลย แล้วถ้ามีกฎหมายไหนแก้ไขเพิ่มเติมพี่แป้งจะเพิ่มในนี้พี่แป้งจะเพิ่มในนี้ จะเพิ่มในนี้ดังนั้นเราไม่ต้องห่วงว่าเราถือหนังสืออยู่หนังสือมันจะ มันจะเปลี่ยนไปไหม เราจะเชื่อถืออะไรไม่ต้องให้เราเข้าไปดูถ้ามันมีการแก้ไขเพิ่มเติมพี่จะมีลิงก์เพิ่มให้อย่างคนที่ซื้อหนังสือเตรียมสอบท้องถิ่นไปเมื่อกี้ สิ่งที่เพิ่มก็คือกฎหมายรัฐธรรมนูญและก็ระเบียบบริหารราชการอ่ะไอระเบียบไองานสารบัญที่มันแก้ไขเพิ่มเติมพี่ก็เพิ่มลิงก์ให้แล้ว เพิ่มลิงก์ให้แล้วดังนั้นคนที่มีหนังสือของ The First Tutor อยู่แล้วมีลิงก์ มีลิงก์กฎหมายฉบับเต็มมี คิว อาร์ Code กฎหมายฉบับเต็มอยู่ท้ายเล่มทั้งของกพทั้งของท้องถิ่นคุณสแกนเข้าไปดูได้เลย เข้าไปดูได้เลยถ้ากฎหมายไหนมันเพิ่มพี่แป้งจะเขียนไว้ว่ามันเพิ่มเติมมันเพิ่มเติมหรือเราเช็คดูว่าที่เราอ่านอยู่เราบอกว่าเป็นปีหกสองแล้วถ้าพี่มีเขียนบอกว่าฉบับที่สี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่อย่างเงี้ยเราต้องคลิกเข้าไปดูมันมีการเพิ่มพี่จะเพิ่มเข้าในนี้อันนี้คือ อันนี้เป็นการรู้กันประชาสัมพันธ์บางคนไม่เคยเปิดไปเลยหลัง บางคนไม่เคยเปิดไปเลยหลังหนังสือ อ่ะหน้าท้ายๆหน้าท้ายๆจะมีมี คิว อาร์ code กฎหมายฉบับเต็มมี คิว อาร์ code เข้าติวเสริม ติวเสริมก็คือติวในเพจที่พี่ติวอยู่ตอนนี้แหละตอนนี้แหละดังนั้นเราไม่ต้องห่วงว่าเราจะตกเทรนโน่นนี่นั่นแต่มันเป็นการสุดวิสัยจริงๆ ถ้าเราถือหนังสืออ่านอยู่แล้วแล้ววันที่เราใกล้จะสอบแล้วกฎหมายมันเปลี่ยนหนังสือสามารถเปลี่ยนได้ทันท่วงทีไหมไม่ทันแต่พี่แป้งจะ อัปโหลดพอมันเปลี่ยนแปลงแก้ไขปุ๊บเนี่ยพี่แป้งจะอัปโหลดขึ้นในลิงก์กฎหมายฉบับเต็มทันทีดังนั้นก่อนเราจะสอบ อาทิตย์หนึ่งหรือเดือนหนึ่งเราเข้าไปดูซิ ดูซิว่ามันมีการแก้ไขเพิ่มเติมไหมแก้ไขเพิ่มเติมไหมโอเคไหมอ่ะดังนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องคำว่าแก้ไขเพิ่มเติมแล้วถ้าเป็นยกเลิกล่ะอ้าวตัวอย่างแก้ไขเพิ่มเติมก็ ในนี้เขาบอกว่าแก้ไขเพิ่มเติมแสดงว่ายังไม่ได้ยกเลิกกฎหมายฉบับนี้นะไม่ได้ยกเลิกมันแค่แก้ไขเพิ่มเติมเป็นบางจุด เป็นบางจุดนะโอเคเสียงยังดังฟังชัดอยู่นะ เสียงยังดังฟังชัดอยู่นะทีนี้ถ้าบอกยกเลิก ถ้าบอกยกเลิกคือไม่เอาเลย ยกเลิกคือไม่เอาเลยไม่เอาทั้งหมด ถ้ามันบอกว่ายกเลิกกฎหมายฉบับนี้ไปแล้วเนี่ยมันไม่ออกข้อสอบอยู่แล้วมันยกเลิกไปแล้ว หรือ อีกตัวหนึ่ง มันยกเลิกณตอนนั้นยกเลิกตอนที่เราจะสอบอะตอนที่เราจะสอบเราอ่านหนังสือสอบอยู่กฎหมายมันยังใช้อยู่ดีๆแล้วมันยกเลิกไปเลยอะอ้าวเรายกเลิกไปเลยแล้วมันจะเอาอะไรมาใช้แทนอะมันไม่มีการที่กฎหมายจะยกเลิกหายไปเฉยๆ มันยกเลิกไปไม่ใช้ตัวนี้แต่มันออกมาใหม่ทั้งหมด อ่ะมันยกเลิกไม่ใช้ตัวนั้นแต่มันออกมาใหม่ทั้งหมดนะยกตัวอย่าง ระเบียบบริหารราชการแผ่นดินปีสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สามสิบสี่กฎหมายฉบับนี้ออกมาแล้วเขายกเลิกใครบ้าง ยกเลิกนะ มาตราสามให้ยกเลิก ประกาศของคณะปฏิวัติ ประกาศของคณะปฏิวัติฉบับที่เท่าไหร่บ้างอ่ะ การแก้ไขเพิ่มเติมของคณะปฏิวัติฉบับไหนบ้างเนี่ยมันยกเลิกยาวเหยียดเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนี่คือยกเลิกหมดเลย ยกเลิกหมดเลย ยกเลิกทั้งหมดนี้แล้วใช้ตัวนี้แทน แล้วใช้ตัวนี้แทนแสดงว่ากฎหมายฉบับนี้เกิดขึ้นใหม่ใช่ไหมเกิดขึ้นใหม่ดังนั้นพอมันยกเลิกไม่ใช้เลย ไม่ใช้เลยไม่เอาทั้งหมดก็คือมันไม่เอาอ่ะ แต่มันจะมีตัวใหม่มาแทน อ่ะ มันจะมีตัวใหม่มาแทนคราวนี้เราไม่ต้องไปดูแล้ว ว่ามันแก้ไขตรงไหนอะไรตรงไหนตรงเนี้ยไม่ต้องไปดูแล้วตัดไปใหม่เลยเอาตัวใหม่ที่มันมาแทนก็คือ ตัวนี้มาแทนถูกไหมถ้าเราอยู่ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ อยู่พศอ่าอยู่ในช่วงที่มันแก้ไขเนี่ยอยู่ในช่วงสี่กันยาสองพันห้าร้อยห้าสิบอ่าสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ถ้าเรายังอ่านพวกประกาศพวกนี้กำลังสอบอยู่ใช่ไหมกำลังสอบอยู่ แล้วมันมีการแก้ไขยกเลิกไปเลย ยกเลิกไปเลย มันใช้ตัวนี้แทนเราก็ต้องอ่านตัวนี้แทน แล้วช่วงรอยต่อ ตรงนี้สำคัญมากชอบออกข้อสอบอ้าวไหนๆก็ได้พูดตัวนี้แล้วเนี่ยคืออธิบายชัดเลยนะ ช่วงรอยต่อ การแก้ไขการเพิ่มเติม ช่วงรอยต่อการแก้ไขการเพิ่มเติมการยกเลิกช่วงรอยต่อใหม่ๆ อ่ะเพิ่งยกเลิกไปปีหนึ่งหรือสองปี เขาจะถามข้อมูลของตัวเดิม เขาจะถามข้อมูลของตัวเดิม ถ้าโจทย์ถามข้อมูลของตัวเดิมโจทย์จะระบุว่าเขาถามพรบไหน นึกออกไหมอย่างสมมุติว่ามันมีการแก้ไขเพิ่มเติมอย่างข้อนี้ปีหกสองเนี่ย กฤษฎีกาปีหกสองเนี่ยเขาก็อาจจะถามเลยว่าปีหกสองที่แก้ไขเพิ่มเติมเนี่ยแก้เรื่องอะไร แก้เรื่องอะไรแล้วแก้พศไหนมีการแก้ไขเพิ่มเติมเรื่องอะไรพศไหนล่าสุดอย่างเงี้ยเราก็รู้เราจะได้ตอบได้ แล้วถ้ายกเลิกไปเลยเขาอาจจะถามว่าไอ้กฎหมายฉบับเนี้ยฉบับที่ตัวมาแทนเนี่ย ได้ทำการยกเลิกกฎหมายฉบับไหนไป แล้วยกเลิกเรื่องอะไรไปบ้าง เขาอาจจะถามดังนั้นเราดูคำตอบดีๆ ดูคำถามดีๆช่วงรอยต่อเขาจะถามแต่ถ้ามันเปลี่ยนมานานแล้ว เปลี่ยนมานานแล้วอย่างระเบียบบริหารราชการแผ่นดินเนี่ย เปลี่ยนมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ถึงตอนเนี้ย ข้อสอบแทบจะไม่มีเลยที่จะมาถามว่าเขายกเลิกกฎหมายตัวไหนไปแล้ว แต่ถ้าช่วงมันเปลี่ยนใหม่ๆเนี่ยมันจะถามแน่นอน ว่าประกาศกฎหมายฉบับนี้ออกมาเนี่ยมันได้ยกเลิกกฎหมายไหนไป มันได้ยกเลิกกฎหมายไหนไปตอนพี่สอบปลัดอำเภอ ตอนพี่สอบปลัดอำเภอปีสี่แปด ยังมีถามนะ ว่าระเบียบบริหารราชการแผ่นดินปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ย ได้ทำการยกเลิกกฎหมายฉบับไหนไปบ้าง แล้วเขาก็ไล่มาเลยตอนนั้นก็จำอะไรไม่ได้หรอกยึดปฏิวัติอย่างเดียว <laughs> เพราะว่ามันเปลี่ยนมาตั้งกี่ปีอะ ปีสี่แปดกับปีสามสี่อ่ะเปลี่ยนมาตั้งกี่ปีพอเราอ่านเราข้ามตัวนี้ไปแล้วเราข้ามไปนี้ตัวแล้วเราไปอ่านรายละเอียดข้างในโน่นนี่นั่น ดังนั้นพี่แป้งถึงบอกพวกเราว่า สำคัญที่สุด การอ่านกฎหมายสอบก็คือต้องอ่านกฎหมายฉบับเต็ม แล้วก็ไล่เลียงไปเรื่อยๆข้อสอบส่วนใหญ่จะอยู่กฎหมายฉบับเต็ม ไม่ต้องมาอยากได้สรุป ไม่ต้องมาอยากได้เอาสรุปสั้นๆมา สามสี่ บรรทัดหนูจะสอบแล้วหนูไม่มีเวลาอ่าน แล้วคุณจะรู้ได้ยังไงว่าสรุปที่เขาสรุปมาให้คุณน่ะ มันจะออกข้อสอบทั้งหมด แล้วตัวที่เขาสรุปมาไม่มีในข้อสอบแล้วตัวที่อยู่ในกฎหมายฉบับเต็มที่เหลือมีในข้อสอบล่ะ ใช่ไหมดังนั้นการอ่านกฎหมายสอบต้องอ่านกฎหมายฉบับเต็มข้อสอบทั้งหมดจะอยู่ในกฎหมายฉบับเต็ม แม้กระทั่งเรื่องเล็กๆน้อยๆยกเลิก กฎหมายฉบับไหนไปแล้วเห็นไหมเรื่องเล็กๆน้อยๆแล้วเมื่อก่อนคำถามนะ อ่ะ พระราชบัญญัตินี้เนี่ย อ่ะตาขึ้นโดยคำยินยอมของใคร ก็เคยออกข้อสอบก็เคยออกข้อสอบดังนั้นถ้ามันเคยออกข้อสอบมันไม่ได้แปลว่าตอนนี้มันไม่ออกแล้วมันจะออกได้ไม่ได้อีกสามารถถามได้อีกดังนั้นทุกอย่างรายละเอียดทุกอย่างเนี้ยอยู่ในกฎหมายฉบับเต็มทั้งหมดอ้าววันนี้ก็คือจะได้แค่วิธีการเดี๋ยวอาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าพี่แป้งจะ อธิบายสรุปต่อตารางที่พี่ทำตารางมาให้ ที่ทำตารางมาให้ อ่ะ อันนี้เรียกสั้นๆเนาะ ไอ้กฤษฎีกาบ้านเมืองที่ดีเรียกกันสั้นเรียกกันสั้นๆกิจ กิจการบ้านเมืองที่ดีเนี่ย เขาตาเป็นพระราชกฤษฎีกาขึ้นมาเนี่ย ตามพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่มาตราสามทับหนึ่ง มาตราสามทับหนึ่ง ให้ตากฎหมายฉบับนี้ขึ้นมาอ่ะพี่แป้งจะบอกคร่าวๆอ่ะดังนั้นมันจะสอดคล้องกันสองตัวนี้อ่ะในมาตราหนึ่งระเบียบบริหารราชการแผ่นดินพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่เขาบอกว่ายังไงบ้างแล้วนี่มาตราหกของกฤษฎีกาบ้านเมืองที่ดีมันจะล้อกันเห็นไหมหนึ่งเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน เป้าหมายของกฤษฎีกาก็คือ เพื่อให้เกิด เพื่อเอ่อเกิดประโยชน์สุขของประชาชนเห็นไหมตรงนี้เดี๋ยวอาทิตย์หน้าพี่จะมาอธิบายชัดอีกทีหนึ่งชัดอีกทีหนึ่งว่าเออมันเกิดกฎหมายฉบับเนี้ยมาจากตรงไหน ใครเป็นคนบอกให้ตาตัวนี้ขึ้นมาโอเคไหมวันนี้เราก็ได้ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการแก้ไขเพิ่มเติมแล้วก็ยกเลิกกฎหมาย แล้วหลายๆคนถามว่าเขาจะเอาตัวไหนมาออกข้อสอบตอบได้เลยคือตัวล่าสุด ตอบได้เลยคือตัวล่าสุดออกสอบ แล้วเป็นช่วงรอยต่อเขาก็จะถามถึงตัวเก่า ถามถึงตัวเก่าดังนั้นอ่านโจทย์ดีๆเขาถามถึงเก่าหรือถึงใหม่ ไอ้ที่ยกตัวอย่างได้ชัดเจนที่สุดก็ระเบียบบริหารราชการแผ่นดินพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สามสิบสี่เห็นไหมเขาไม่ได้แก้ไขเพิ่มเติมนะมาตราที่บอกว่า ท้องถิ่นมีใครบ้างมีสุขาภิบาลด้วย จนถึงทุกวันนี้มาตรานั้นยังไม่ได้แก้ไขเลย ทั้งๆ ทที่ตอนนี้สุขาภิบาลไม่มีแล้ว ตอนนี้ข้อสอบก็จะถามว่าถ้าในพรบ ถ้าในพรบ เราต้องตอบมีสุขาภิบาลด้วยแต่ถ้าเขาถามปัจจุบันต้องไม่มีสุขาภิบาลอันนั้นก็คือ ล่าสุด ล่าสุดด้วยแล้วก็ปัจจุบันด้วย ล่าสุดด้วยแล้วก็ปัจจุบันด้วยดังนั้นเราก็ต้องมีความรอบรู้นิดนึงตอนเราอ่านหนังสือแต่สำคัญเลยกฎหมายสำคัญก็คือกฎหมายฉบับเต็ม กฎหมายฉบับเต็มพี่แป้งแนะนำให้อ่านเลยแล้วหนังสือพี่ทุกเล่มตอนนี้พี่พิมพ์กฎหมายฉบับเต็มเข้าให้ทั้งหมดเราไม่ต้องไป search หาไม่ต้องไปอะไรหาแล้วอย่าลืมกฎหมายฉบับเต็ม คิว อาร์ Code แล้วก็ลิงก์ที่อยู่ท้ายหนังสือ แล้วพี่เขียนบอกไว้ด้วยว่าถ้าสแกนไม่ได้ สแกนไม่ได้ให้ทัก ให้ทักมาที่เพจหรือไลน์ก็ได้จะส่งลิงก์ให้ส่งลิงก์ให้อ่ะถ้าใครถือหนังสืออยู่ไม่เคยดูก็เปิดกลับเข้าไปดูว่ามีลิงก์ คิว อาร์ Code กฎหมายฉบับเต็มไหมอ่า วันนี้ได้ความรู้เกี่ยวกับการแก้ไขเพิ่มเติมและการยกเลิกกฎหมายกดเก้าเข้ามา เข้าใจดีกว่าเข้าใจหลักการยกเลิก <laughs> มีนาเดียบอกชัดแจ๋ว เข้าใจหลักการยกเลิกของกฎหมายแก้ไขเพิ่มเติมกฎหมายกดเก้าเข้ามา กดเก้าเข้ามานะแล้วเราแยกย้ายกัน แยกย้ายกันไปทำงาน <laughs> อาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้ามาอธิบายตัวนี้ต่ออย่างละเอียดจะมาอธิบายตัวนี้ต่ออย่างละเอียดนะอ่า อ่ามีคนกดเก้าเข้ามามีคนขอบคุณพี่แป้งเข้ามาเยี่ยมเยี่ยมเนาะเข้าใจเนาะอ่าเข้าใจกดเก้านี่หมายถึงเข้าใจ หมายถึงขอบคุณหมายถึงว่าเรา ไปในทางเดียวกันอ่าพี่แป้งก็ขอขอบคุณน้องๆทุกคนแล้วก็ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวัน มีความสุขตลอดเวลานับตั้งแต่ตอนนี้ไปเลยและขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จ ได้บรรจุเป็นข้าราชการโดยเร็วนะ อาทิตย์หน้าเรามาเจอกัน เสาร์อาทิตย์เรียนคณิต แล้ววันจันทร์เรียนกฎหมาย แล้วอย่าลืมนะ อังคารพุธเรียนภาษาไทย พฤหัสศุกร์เรียนอังกฤษ ดังนั้นทุกเช้าหกโมงเจอกันที่ The First Tutor เจอกันที่เพจพี่แป้งปั้นข้าราชการ เราจะร่วมเดินทางไปด้วยกัน ร่วมเดินทางไปด้วยกันสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้ะ